สวัสดีนะครับ วันนี้กลุ่มพวกผมจะมาทำการแนะนำเกี่ยวกับการขนส่งหลักๆทั้ง 5 รูปแบบ โดยการขนส่งหลักๆทั้ง 5 รูปแบบที่ผมแนะนำนั้นจะมี การขนส่งทางบก ทางน้ำ ทางอากาศ ทางราง และทางท่อนะครับ โดยการขนส่งแต่ละรูปแบบนั้นจะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปนะครับ ซึ่งวันนี้กลุ่มพวกผมจะมาอธิบายให้ทราบในพร้อมกันนะครับ ว่าแต่ลักษณะของรูปแบบการขนส่งนั้นมีความแตกต่างกันอย่างไร ไปรับชมกันได้เลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับการขนส่งทางบกนะครับ การขนส่งทางบกมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ ผมจะพูดข้อดีของการขนส่งทางบกนะครับ 1นะครับ สามารถจัดส่งสินค้าได้รวดเร็ว ระยะเวลา ตามเป้าที่กำหนดนะครับ และยังมีประสิทธิภาพอีกด้วยนะครับ สามารถขนส่งสินค้า เข้าถึงมือลูกค้าได้รวดเร็วอีกด้วยนะครับ2นะครับ ค่าใช้จ่ายไม่แพงนะครับ สามารถเข้าถึงลูกค้าได้ครับ3นะครับ มีความปลอดภัยสูงนะครับ สูงกว่าการขนส่งอื่นๆนะครับ เช่นการขนส่งทางรถไฟนะครับ การขนส่งทางเรือนะครับ4นะครับ สามารถจัดส่งสินค้า SMS ได้นะครับ สามารถเช็ค ทางโทรศัพท์ได้นะครับ ว่าสินค้าจะถึงตอนไหนนะครับ และมีความปลอดภัยสูงต่อการขนส่งนะครับ ข้อเสียของการขนส่งทางบกนะครับ1นะครับ เกิดปัญหา การจราจรติดขัดนะครับ ทำให้รถติดนะครับ การขนส่งอาจจะล่าช้านะครับ และอาจเกิดภาวะ ฝนฟ้าอากาศตกนะครับทำให้ ไม่สามารถขนส่งสินค้าได้นะครับทำให้สินค้าช้านะครับ2นะครับ เกิดภาวะโลกร้อนนะครับ ทำให้เกิดมลพิษนะครับ ต่อ โลกนะครับ3นะครับ ไม่สามารถขนส่งสินค้าที่มีน้ำหนักเยอะได้นะครับ เช่น พวกรถยนต์นะครับ พวกเครื่องจักรนะครับ พวก น้ำหนักเยอะๆนะครับ ไม่สามารถขนส่งได้นะครับ สามารถขนส่งสินค้าที่เกี่ยวกับมีน้ำหนักน้อยๆนะครับ เช่น การขนส่ง พัสดุนะครับ พวกกล่องน้ำหนักที่ไม่เยอะนะครับ สามารถขนส่งได้นะครับ
ตอนนี้เราอยู่ในการขนส่งรูปแบบที่ 2 นะครับ นั่นก็คือการขนส่งทางน้ำหรือ water transportation เป็นการขนส่งที่เก่าแก่ที่ใช้แม่น้ำลำคลองในการขนส่ง รวมไปถึงการขนส่งทางทะเล ส่วนใหญ่จะเป็นการขนส่งระหว่างประเทศ เหมาะสำหรับการขนส่งที่มีขนาดใหญ่ และปริมาณมาก เช่น ทราย เครื่องจักร แร่ ในประเทศไทยนะครับ มีแม่น้ำที่สำคัญในการขนส่งอยู่ 5 สายด้วยกัน นั่นก็คือ 1. แม่น้ำเจ้าพระยา 2. แม่น้ำท่าจีน 3. แม่น้ำป่าสัก 4. แม่น้ำบางปะกง 5. แม่น้ำแม่กลองครับ การขนส่งทางน้ำนะครับ จะมีด้วยกันอยู่ 2 เส้นทางนั่นก็คือ 1 เส้นทางการขนส่งภายในประเทศครับ ที่ใช้แม่น้ำลำคลองในการขนส่ง 2. การขนส่งระหว่างประเทศ จะขนส่งผ่านทางทะเลและแม่น้ำโขง ระหว่างประเทศสี่เหลี่ยมเศรษฐกิจก็คือ 1 ประเทศไทย 2 ประเทศจีน 3 ประเทศลาว และ 4 ประเทศเมียนมาครับ ข้อดีของการขนส่งทางน้ำนะครับ 1 ก็คือขนส่งสินค้าได้ครั้งละมากๆ 2. ส่งสินค้าได้หลากหลายประเภท 3. มีค่าขนส่งที่ต่ำเพราะค่าต้นทุนคงที่ครับ 4. มีความปลอดภัย 5. เหมาะสำหรับสินค้าที่มีขนาดใหญ่และสามารถขนส่งสินค้าได้ในระยะทางที่ไกลๆครับ ต่อมาจะเป็นข้อเสียของการขนส่งทางน้ำนะครับ ก็คือ 1. มีความเร็วต่ำ 2. มีข้อจำกัดในการเข้าถึงผู้ใช้ จะต้องอาศัยท่าเรือครับ 3. มีการขนถ่ายที่ซับซ้อน เพราะการขนส่งทางน้ำไม่สามารถขนส่งสินค้าระหว่างต้นน้ำไปถึงปลายน้ำได้โดยสมบูรณ์ครับ 4. อ่อนไหวต่อสภาพอากาศ 5. มีความถี่เที่ยวเรือที่ต่ำเพราะสินค้าที่ขนส่งทางทะเลนั้นมีน้อยครับ อุปกรณ์ที่สำคัญในการขนส่งทางน้ำก็จะมี 1. เรือที่ใช้บรรทุกสินค้า 2. เส้นทางเดินเรือครับ 3. ก็คือท่าเรือที่ใช้ในการขนถ่ายสินค้าลงเรือหรือจากเรือขึ้นสู่ฝั่งครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการขนส่งประเภทที่ 2 การขนส่งทางน้ำต่อไปจะเป็นการขนส่งประเภทใดนั้น ติดตามรับชมกันต่อได้เลยครับ
สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะนำเสนอเรื่องการขนส่งทางอากาศนะครับ การขนส่งทางอากาศนะครับ เป็นการขนส่งโดยการใช้นำวัสดุ จากอีกที่หนึ่งนำส่งไปยังอีกที่หนึ่งนะครับ โดยการใช้เครื่องบินในการนำส่งนะครับ การขนส่งทางเครื่องบินนะครับ ส่วนมากสิ่งที่นิยมส่งกันก็เป็นพวกผักหรือผลไม้ หรือของที่เน่าเสียได้ง่าย ๆนะครับ แล้วก็ยังมี เสื้อผ้าของแฟชั่นของกระแส ของนิยมนะครับ เพราะว่าการขนส่งทางเครื่องบินนะครับ สามารถขนส่งได้ไปยังทั่วทุกมุมโลกด้วยนะครับ แต่ว่าการขนส่งทางเครื่องบินนะครับ ก็ยังมีข้อดีและข้อเสียอีกด้วยนะครับ ข้อดีข้อที่ 1 การขนส่งทางเครื่องบินนะครับ เป็นการขนส่งที่รวดเร็วกว่าประเภทการขนส่งอื่น ๆด้วยนะครับ ข้อที่2นะครับ การขนส่งทางเครื่องบินนะครับ มีความปลอดภัยสูง เพราะว่ามีการได้รับมาตรฐานในการขนส่ง ก่อนนำขึ้นเครื่องนะครับ และข้อที่3นะครับ การขนส่งทางอากาศ หรือการขนส่งทางเครื่องบินนะครับ มีการขนส่งที่ตรงต่อเวลานะครับ เพราะว่าการขนส่งทางเครื่องบินนะครับ มีเที่ยวบินมีตารางบินที่แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ผมจะมาพูดถึงข้อเสียกันบ้างนะครับ ข้อเสีย ของการขนส่งทางอากาศหรือเครื่องบินนะครับ ข้อที่1คือการขนส่งทางอากาศมีค่าใช้จ่ายที่สูงนะครับ เพราะว่าการเติมน้ำมันแต่ละครั้งมีการใช้เงินที่สูงมากเลยนะครับ ข้อที่2นะครับ การขนส่งทางอากาศนะครับ ต้องดูสภาพแวดล้อมฝนฟ้าตกหรือเปล่า หรือว่ามีเมฆฝนที่ครึ้มหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าวันนั้นมีฝนหรือมีพายุก็ไม่สามารถนำเครื่องบินขึ้นได้ ก็ไม่สามารถนำเครื่องบินขึ้นส่งได้นะครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอการขนส่งทางเครื่องบินเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพูดเกี่ยวกับการขนส่งทางรางนะครับ การขนส่งทางรางนะครับ มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ การขนส่งทางรางคือการขนส่งทางรถไฟนะครับ ใช้รถไฟเป็นการตัวการลากจูงนะครับ สามารถจัดส่งสินค้าเกี่ยวกับการเกษตรได้นะครับ และยังสามารถจัดส่งสินค้าที่เป็นเชื้อเพลิงได้นะครับ เช่น แก๊สนะครับ น้ำมัน และยังสามารถจัดส่งสินค้าที่เป็น พวกรถนะครับ พวกเครื่องจักรได้อีกด้วยครับ ข้อดีของการขนส่งทางรางนะครับ1นะครับ สามารถขนส่งสินค้าเยอะๆได้นะครับ เป็นจำนวนมากๆได้นะครับ2นะครับ มีความปลอดภัยสูงกว่าการขนส่งอื่นๆนะครับ เช่นการขนส่งทางเรือนะครับ เป็นต้น3นะครับ ประหยัดค่าใช้จ่ายในการขนส่งนะครับ4นะครับ มีความยืดหยุ่นสูงนะครับ5สามารถจัดส่งตามระยะเวลาที่กำหนดนะครับ และยังมีประสิทธิภาพอีกด้วยนะครับ ข้อเสียของการขนส่งทางรางครับ 1 เกิดปัญหาการลากจูงที่น้อยนะครับทำให้ส่งผลเกี่ยวกับเรื่องเวลาในการขนส่งนะครับที่ช้านะครับ2นะครับ การขนส่งทางรางนี่ครับต้องใช้การขนส่งอื่นๆมาช่วยเหลือนะครับ เช่นการขนส่งทาง รถนะครับ ที่ต้องมาเข้ามานะครับ เพิ่มเติม3นะครับ เกิดปัญหา การล่าช้านะครับ เช่นต้องมาซ่อมแซมดูรถไฟนะครับ ว่า เกิดความเสียหายไหมอะไรยังไงไหมนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงการขนส่งทางท่อนะครับ การขนส่งทางท่อหรือการบริการขนส่งผ่านท่อนะครับ โดยการขนส่งนี้จะเป็นการขนส่งที่นิยมใช้ในการขนส่งของเหลว หรือว่าเป็นการขนส่งก๊าซผ่านท่อนะครับ การขนส่งประเภทนี้นิยมใช้ในการขนส่งพวกน้ำประปา น้ำมัน แล้วก็ก๊าซหุงต้ม และก๊าซในการขับเคลื่อนรถยนต์นะครับ การขนส่งประเภทนี้นิยมวางท่อไว้บนดิน แล้วก็ฝังลงไปข้างใต้ดินนะครับ แล้วก็ยังมีการฝังลงไปใต้น้ำเพื่อให้สะดวกต่อการขนส่งหรือการลำเลียงสินค้าอีกด้วยนะครับ การขนส่งพวกนี้ก็ยังมีทั้งข้อดีและข้อเสียอีกด้วยนะครับ ผมจะมาพูดถึงข้อดีกันก่อนเลยนะครับ ข้อดีข้อที่1นะครับ การขนส่งประเภทนี้เป็นการขนส่งที่รวดเร็ว แล้วก็ประหยัดต้นทุนด้วยนะครับ ข้อที่2นะครับ การขนส่งประเภทนี้สามารถกำหนดระยะเวลาในการขนส่งได้นะครับ เพราะว่ามีวาล์วเปิดปิดในการขนส่งนะครับ ส่วนข้อเสียนะครับ ข้อเสียคือ การเริ่มต้นในการสร้างการขนส่งนี้ เริ่มแรกต้องใช้ทุนสูงนะครับ เพราะว่าต้องมีระบบวางระบบต่างๆ ในการฝังท่อ ไปยังพื้นที่ต่างๆนะครับ ข้อเสียข้อที่2นะครับการขนส่งประเภทนี้ไม่สามารถสร้างในประเทศที่มีแผ่นดินไหวได้นะครับ เพราะว่าจะทำให้เกิดการเสียหาย แล้วก็ซ่อมแซมได้ยากนะครับ ส่วนข้อเสียข้อที่3นะครับ การขนส่งประเภทนี้ไม่สามารถตรวจหาจุดบกพร่องได้รวดเร็วนะครับ เพราะว่าการขนส่งประเภทนี้จะนิยมฝังลงไปใต้พื้นดิน หรือใต้ฝ้าใต้บ้าน จะไม่ค่อยนิยม วางไว้บนดินนะครับ เพราะว่าการวางไว้บนดินเนี่ยส่วนมากจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ โดยการรถมาเหยียบทำให้ท่อแตก หรือว่าการที่คนเดินมาเตะจะทำให้ท่อแตก ก็ยังทำให้เกิดการเสียหายด้วยนะครับ เลยไม่ค่อยนิยม
สวัสดีครับ กับผมนายณัฐกร โพธิศาสตร์นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ หัวข้อการขนส่งสีเขียวหรือว่า Green Logistics นั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับความหมายของ Green Logistics และข้อดีและข้อเสียของมันนะครับ เพื่อให้ทุกคนได้ทราบในพร้อมกันนะครับว่า Green Logistics นั้นมีความหมายว่าอย่างไรและมีที่มาอย่างไรและมีข้อดีและข้อเสียอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับ Green Logistics เลยนะครับ Green Logistics นะครับ เป็นกระบวนการที่จะมุ่งเน้นในเรื่องผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ โดยเราจะลดผลกระทบ จากสิ่งแวดล้อมให้ได้มากที่สุดนะครับ เป็นแนวคิดและกระบวนการจากโลจิสติกส์และ supply chain นะครับ เราจะมุ่งเน้นไปในการใช้ทรัพยากรที่ยั่งยืน และลดการปล่อยมลพิษสู่สิ่งแวดล้อมนะครับ โลจิสติกส์นะครับ เริ่มเป็นที่สนใจกันในช่วงศตวรรษที่ 20 ครับผม ที่สนใจนะครับ เนื่องมาจากสภาพแวดล้อมที่มันเริ่มจะรุนแรงขึ้นนะครับ เช่น ภาวะโลกร้อน สภาวะมลอากาศเป็นพิษนะครับ หรือที่เราเห็นกันในทุกวันนี้นะครับว่า ทางบ้านเราตื่นเช้ามาเราก็จะมองเห็นมีแต่ฝุ่น PM นะครับ เต็มไปทุกที่ นะครับ มันก็จะคล้ายๆกับในอันนี้นะครับ ที่เขาเริ่มได้เห็นถึงความสนใจของโลจิสติกนะครับ ในศตวรรษที่ 20 เนื่องจากมีสภาวะมลพิษทางอากาศที่มากเกินไปนะครับ แนวคิดของ Green Logistics เลยเริ่มเข้ามามีบทบาทนะครับ เพื่อที่จะเข้ามาช่วยในการลดปัญหา ที่เราปล่อยมลพิษทางอากาศเยอะเกินไปทำให้สภาพแวดล้อมนะครับ ได้รับผลกระทบเป็นอย่างหนักนะครับ และ ISO 14001 นะครับ เข้ามาสนับสนุนนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่ลด ของเสีย และ ลดพลังงานนะครับ ในกระบวนการโลจิสติกนั่นเองนะครับ นี่ก็คือที่มาของโลจิสติกนั่นเองนะครับมาต่อกันเลยนะครับ ที่ข้อดีของโลจิสติกนะครับ ข้อดีข้อที่1นะครับ ก็คือ ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็คือเน้นไปที่การลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับ และลดจากขยะจากการผลิตขยะจากบรรจุภัณฑ์นั่นเองนะครับ แล้วก็ การใช้ทรัพยากร ที่มีประสิทธิภาพนะครับ และลดการใช้ทรัพยากรที่สิ้นเปลืองนะครับ2นะครับ ก็คือการลดต้นทุนนะครับ ก็คือการลดต้นทุนเราก็จะเน้นไปที่การใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ และก็ลดการใช้เชื้อเพลิง และการบำรุงรักษานั่นเองนะครับ ข้อที่3นะครับ คือสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับองค์กรนะครับ ลูกค้าและผู้บริโภคนะครับ ให้ความสำคัญกับธุรกิจนะครับ แล้วก็มีความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะครับ นี่ก็คือข้อดีในหัวข้อที่3นั่นเองนะครับ ข้อที่4นะครับก็คือ การปฏิบัติตามกฎหมายและมาตรฐานของชุมชนหรือสังคมนั่นเองนะครับ และก็หลาย ๆ ประเทศนะครับ ก็มีกฎที่เข้มงวดมากขึ้นนะครับ เกี่ยวกับ การสร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลดการปล่อยเรือนกระจกอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ นี่ก็คือข้อดีทั้งหมดของ Green Logistics นะครับ มาเริ่มกันที่ข้อเสียของ Green Logistics นะครับ ข้อเสียข้อที่1เลยนะครับ ก็คือมีต้นทุนที่สูงนะครับ จาก เทคโนโลยีสีเขียวนะครับ เช่นรถไฟฟ้าแล้วก็ ระบบพลังงานหมุนเวียนนะครับ ที่จะค่อนข้างใช้ต้นทุนที่สูงเป็นอย่างมากนะครับ ก็คือข้อเสียข้อที่1นั่นเองนะครับ ข้อเสียข้อที่2นะครับ ก็คือความซับซ้อนในการดำเนินงานนั่นเองนะครับ ก็คือ การปรับปรุงประสิทธิภาพให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะครับ ก็คือมันจะต้องใช้ ความร่วมมือจากหลาย ๆ ฝ่ายและทุก ๆ ฝ่ายนั่นเองนะครับ มันเลยทำให้เกิดการทำงานที่ซับซ้อนมากขึ้นนะครับ นี่ก็คือข้อเสียข้อที่2นั่นเองนะครับ ข้อเสียข้อที่3ของ Green Logistics นะครับ ก็คือข้อจำกัดด้านเทคโนโลยีนั่นเองนะครับ ในบาง solution นะครับ ยังไม่สามารถใช้งานได้อย่างแพร่หลายนั่นเองนะครับ เลยทำให้มีข้อจำกัดในด้าน เทคโนโลยีที่หลายอย่างนะครับ เลยทำให้เป็นข้อเสียนั่นเองนะครับ ผมขอจบการพูดข้อดีและข้อเสียของโลจิสติกเท่านี้ก่อนนะครับ ต่อไปนะครับผมขอสรุปเกี่ยวกับหัวข้อของ Green Logistics นะครับ โดย Green Logistics นะครับเป็นแนวทางที่จะเข้ามา ลดกระบวนการผลกระทบ ต่อสิ่งแวดล้อมนะครับและช่วยเพิ่มประโยชน์ในธุรกิจในระยะยาวนะครับ แม้จะมีข้อจำกัดบางประการนะครับแต่การพัฒนาเทคโนโลยี และการได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐนะครับจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในด้านการดำเนินงานของ Green Logistics นะครับให้มีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นนั่นเองนะครับผม ครับผมวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับกับหัวข้อของ Green Logistics นะครับหวังว่าทุกคนจะได้ทราบนะครับว่า Green Logistics นั้นคืออะไรและมีที่มาอย่างไรและมีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้าง วันนี้นะครับผมตัวแทนของกลุ่ม4หนุ่มนะครับนายณัฐกรโพสีศาสตร์นะครับขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับผมที่รับฟังบ๊ายบายครับ